สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ channel ของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์รถถังบินลูกผสมยุคใหม่ของประเทศไทย ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกด้านวิศวกรรมที่ผสานพลังการทำลายล้างและการป้องกันของรถถังหนักเข้ากับความคล่องตัวและความรวดเร็วของเฮลิคอปเตอร์โจมตีขั้นสูง ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของมันก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและล้ำอนาคต มาพร้อมเกราะคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง ซึ่งช่วยลดน้ำหนักโดยไม่ลดความแข็งแกร่ง ตัวถังออกแบบเป็นมุมเหลี่ยมเพื่อหลบเรดาร์ ขณะที่ใบพัดใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ความแข็งแรงสูงเพื่อยกตัวและรักษาสมดุลได้สูงสุด อีกหนึ่งเอกลักษณ์คือระบบล้อสายพานที่สามารถพับเก็บได้ทำให้ยานพาหนะนี้ทำหน้าที่เป็นรถถังเต็มรูปแบบบนพื้นดินได้เมื่อจำเป็น กลายเป็นยานพาหนะอเนกประสงค์ที่ครองทั้งอากาศและพื้นดินได้อย่างเหนือชั้น สมรรถนะของเฮลิคอปเตอร์รถถังบินคันนี้น่าทึ่งไม่แพ้กัน ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแรงบิดสูงเข้ากับบูสเตอร์ไฟฟ้า ทำให้มีความเร็วสูงสุดในอากาศกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถขึ้นลงแนวดิ่งโดยไม่ต้องใช้รันเวย์ยาว ระบบไฮบริดประหยัดพลังงานนี้ไม่เพียงเพิ่มระยะการปฏิบัติการ แต่ยังช่วยเพิ่มความลับในการบิน โดยเฉพาะเมื่อบินช้าระบบนี้แทบไม่มีเสียงทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมากบนพื้นดินระบบสายพานเสริมความแข็งแกร่งช่วยให้เคลื่อนที่ได้เหนือกว่ารถทหารทั่วไป สามารถปีนทางชันลุยป่าเขาหรือทะลุแนวสมรภูมิที่ยานพาหนะปกติไม่อาจทำได้ ด้านความปลอดภัยได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ ห้องนักบินติดตั้งกระจกกันกระสุนและวัสดุต้านแรงระเบิด พร้อมระบบป้องกันหลายชั้นทั้งเรดาร์แจมเมอร์ลบสัญญาณความร้อนและระบบต่อต้านขีปนาวุธอัตโนมัติ นักบินและลูกเรือยังได้รับความช่วยเหลือจากระบบควบคุมที่ใช้ เอ ไอ ช่วยลดภาระงานและเพิ่มความเร็วการตอบสนอง พร้อมระบบดีดตัวอัจฉริยะที่ช่วยให้หนีออกจากเครื่องได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างปลอดภัย จุดขายที่โดดเด่นที่สุดคือความสามารถในการทำงานแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบด้วยระบบเซ็นเซอร์และ เอ ไอ ขั้นสูงที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามจากระยะไกล ทำให้สามารถทำงานได้ทั้งแบบมีคนขับและไร้คนขับ ด้านอาวุธก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน ด้วยปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ติดตั้งใต้ห้องนักบินพร้อมแท่นยิงขีปนาวุธทั้งสำหรับโจมตีอากาศและภาคพื้นดิน รวมถึงปืนรางแม่เหล็กความแม่นยำสูงสำหรับยิงไกล อีกทั้งยังออกแบบให้โมดูล่าสามารถถอดเปลี่ยนระบบอาวุธเกราะหรือเครื่องยนต์ได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นการรบในเมืองการป้องกันชายแดนหรือภารกิจลาดตระเวนลึก ภายในห้องนักบินออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ขั้นสูง มาพร้อมจอแสดงผลเสมือนจริงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาให้นักบินควบคุมระบบต่างๆได้อย่างไร้รอยต่อราคาของเฮลิคอปเตอร์รถถังบินรุ่นนี้อยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อคันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งฟังดูอาจแพงแต่เมื่อเทียบกับการที่มันสามารถทดแทนการใช้เฮลิคอปเตอร์ รถถังและเครื่องบินลาดตระเวนแยกกันได้แล้วถือว่าคุ้มค่ามากการลงทุนของประเทศไทยในยานพาหนะรุ่นนี้เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวสู่เวทีโลกด้านเทคโนโลยีการทหารที่ไม่เพียงทัดเทียมแต่บางด้านยังเหนือกว่าประเทศชั้นนำทั้งตะวันตกและตะวันออก สรุปแล้วเฮลิคอปเตอร์รถถังบินลูกผสมยุคใหม่ของประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะทางทหารแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคตของสงครามที่รวมเอาความคล่องตัวประสิทธิภาพและพลังทำลายล้างในแพลตฟอร์มเดียว ตั้งแต่ดีไซน์ล่องหนระบบไฮบริดที่เงียบและทรงพลังความปลอดภัยที่เหนือชั้นฟีเจอร์อัตโนมัติขั้นสูงและระบบอาวุธแบบโมดูลาร์ทำให้มันกลายเป็นขุมพลังแห่งอนาคต ไม่ว่าจะครองน่านฟ้าหรือบดขยี้อุปสรรคบนพื้นดิน ยานพาหนะนี้คือวิวัฒนาการใหม่ของสมรภูมิที่พิสูจน์ว่าอนาคตการรบจะเป็นของผู้ที่กล้าสร้างนวัตกรรมขั้นสุด และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีด้านกลาโหมนี่คือความฝันที่เป็นจริง ส่วนฝ่ายตรงข้ามนี่คือสัญญาณเตือนชัดเจนว่าอนาคตของสงครามได้มาถึงแล้ว และกำลังพุ่งตรงมาด้วยพลังที่ไม่มีใครหยุดได้